ฟอร์ดได้เปิดตัว สองพันยี่สิบหก Ford Ranger อย่างเป็นทางการในประเทศไทยพร้อมราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือเป็นราคาที่น่าสนใจเมื่อพิจารณาจากสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มา ในรุ่นใหม่นี้ Ranger มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดดูบึกบึนและทันสมัยมากขึ้นฝากระโปรงหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมและกระจังหน้าแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบเชื่อมต่อซิงค์ล่าสุดและที่นั่งหนังแท้ ขุมพลังของ สองพันยี่สิบหก Ranger มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินเทอร์โบที่ให้แรงบิดสูง พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อสำหรับสายลุยตัวจริงอีกทั้งยังมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงเช่น ระบบเบรกอัตโนมัติและกล้องรอบคัน สองพันยี่สิบหก Ford Ranger คือตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับผู้ที่ต้องการความแข็งแกร่ง ทันสมัยและหรูหราในคันเดียว ด้านหลังของ สองพันยี่สิบหก Ford Ranger ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและทรงพลังมากยิ่งขึ้น โดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบเลดทรงตั้งตรงที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางคืนที่คมชัดและประหยัดพลังงาน ฝาท้ายถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่สะดวกต่อการใช้งาน และมีการปั๊มนูนคำว่า R A N G E R อย่างชัดเจนเพิ่มความเท่ในสไตล์อเมริกันแท้ กันชนท้ายเสริมความแกร่งด้วยวัสดุเหล็กกล้า พร้อมบันไดเหยียบข้างกันชนเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงพื้นที่กระบะ ด้านท้ายยังมาพร้อมกล้องมองหลังคุณภาพสูง และเซ็นเซอร์ถอยจอดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ฝาท้ายสามารถรองรับน้ำหนักได้มาก เหมาะสำหรับการใช้งานบรรทุกหนักในชีวิตประจำวัน หรือกิจกรรมแคมปิ้งในวันหยุดสุดสัปดาห์ ตัวรถมีระบบล็อกอัตโนมัติสำหรับฝากระบะหลัง เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจทุกการใช้งาน สองพันยี่สิบหก Ford Ranger ไม่เพียงแค่ดูดีจากด้านหน้าแต่ด้านหลังก็แสดงถึงความแข็งแรง ล้ำสมัยและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในของ สองพันยี่สิบหก Ford Ranger คุณจะพบกับห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างประณีต ผสมผสานความหรูหราและความดุดันได้อย่างลงตัว แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ด้วยวัสดุพรีเมียม พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แนวตั้ง รองรับระบบซิงค์เวอร์ชันล่าสุดเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้พร้อมลายเดินด้ายสีขาวเพิ่มความพรีเมียมและสบายตาพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังพร้อมระบบปรับอากาศแยกอิสระซ้ายขวา และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ช่วยให้ผู้ขับควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ยอดเยี่ยม เงียบและผ่อนคลายเหมาะกับทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางใกล้ Ford Ranger ใหม่มอบประสบการณ์การขับขี่ระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง ใต้ฝากระโปรงของ สองพันยี่สิบหก Ford Ranger คือขุมพลังที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ด้วยตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หรือรุ่นเครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบที่ให้แรงบิดสูงและตอบสนองทันใจ เหมาะทั้งสำหรับงานบรรทุกหนักและการเดินทางไกล ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ไหลลื่น พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ตอบสนองได้ดีในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทางลูกรังหรือพื้นถนนเปียกลื่น เครื่องยนต์ยังมาพร้อมระบบประหยัดน้ำมันที่ชาญฉลาด ช่วยลดการปล่อยไอเสียและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนทำให้ห้องโดยสารเงียบแม้ขณะเร่งเครื่องเต็มกำลัง